จังว่าเอาน้ำใส่บ่ยายนี่
อ่ะ สวัสดีจ้ายายสมรมาสอนปลาหักกล้วยแล้วจ้ามึง อ๋อได้ได้ เอาเสียงไปห้ามเสียงอ่ะ
มีน้ำเลยแม่ เพราะวานมีใหม่เลยแม่เจ้าหน่อยมันคอยจะมีป่า
เบิ่งไปต้องกันเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำมูล มาหลายอยู่หุ่นหลายหลายหุ่น
แข็งแรงสุดเลย
มาสด
เห็นแล้วตัวนึง
นั่นพี่น้องอ่ะเออเอาบ่ง่ายหรอกน้อย
บาดนี้กันยังอยู่
บ่ได้
อ่ะสวัสดีแฟนคลับนะ
โอ้แฟนคลับ
เออ
หอยบ่ได้
เอาวัดดี
สวัสดีครับ
ได้ว่ามันยี่ทอน
สอนปลากล้วยพี่น้องสอนปลากล้วยมานี่ โอ้
ป้าตัวนี้อยู่หม้องเดียว
มานี่มานี่ คนมานี่
สอนปลากล้วยสอนปลากล้วย
อืมงามไปหลาย <laughs>
ถือก็เก่าเหรอยายเอ้ยมาสอนเอารถ
ถามว่าก็สวิงคนบ่มีนะ ก็คือบ่มีซ้ำ
นี่นะ
อืม
แล้วสารพระท่านที่นั่น
มาท่านสามท่านคนสามสามท่านเลย
แล้วมีแต่คนไปซื้อเนาะ
อืม
คนว่าโอ้ข่อยจะขายแท้ว่าซั่นว่า
ได้บ่
อืม
อืมคุณแกยังก็ใส่กระจาย
เขาให้อยู่ทั้งโขงยังลงมาอีกอยู่
ลงแหนมอยู่แม่ยาม
เห็นไหม
มาพี่ลูก
สอนปลาหักกล้วยเด้อพี่น้องเอ้ย
แฟนคลับจักร้อยคน
บ่ทำพอเลย
สิ
กำลังถึง
สิ
อืม
มันอ้วนมันอ้วนอยู่ก็ได้ มันอ้วน
เพิ่นก็หลายหลายอยู่พี่น้องอยู่ถึงบ่นี่
โอ้ยมันอ้วนที่เราล่ะ โอ้ยต้มมันอ้วนนี่ว่ะ
เอาเลยส่องได้สมองโสจ๋าพามาสอนปลาหักกล้วยเด้อมึง
บ่ได้
ให้เบิ่งให้เบิ่ง โชว์เบิ่งนะ
เอานี่
พ่อเลยสวงว่ะ
เอาสองอัน ตามมาเออจักไปเลย
นี่แก่ผมมีว่ะ
รักใจ คนในฟังกับมือผุนโอ้มือนี่หลายใช่คนพี่น้องเอ้ย ได้บ้านทั้งอ่ะ
ไปพ่น ไปพ่น ไปพ่น
อ๋อ มันนอนมาอยู่เดี๋ยวมาบังเลย
ซ้อนซ้อนซ้อน
ได้บ่
ว่าแต่ตัวใหญ่วะ
เบิ้ง
ตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่
สลับพี่น้องเอ้ยสอนนะหาด ก็ห้อนออก
แต่มันไม่มาเกิด โอ้ยมันบอกไม่มาสอนได้ถือ
เจ้าเอาไป
ไม่สอนมันแล้วมันหมดแม่นี่ โอ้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  แม่
ได้บ่ ได้อยู่พี่น้องเอ้ย บาทละโตสองโตไปสั่นละ เอาน้ำใส่นี่เปีย
ยังก็ดีจริงเลย เดี๋ยวเขาจะไปดูด้วย เขาจะไปดูด้วยข้าจะไปมองเห็น
เขาจอดรถก็ได้ตัวใหญ่คุณทั้งเขา เขาจอดตื้นก็ได้ตัวน้อยโอ้ยคือฝนที่ตกเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยมืดละ
ก็บ่เห็นถึงพ่อปู่ว่ะ
วันหุ้มแล้วบ่ยันเฮาบ่ถือได้แหนั่น
วานงมวานงม
วัน หุ้ม อันเฮาบ่ถือดอก
เฮ้ยต้นซากุระต้นซากุระ ไงบ่
ไม่บ่
เพื่อเป็นการหอม
โอ้ยเฮ็ดหยังนั่นเนาะ
เย็น โอ้โหนะ
<laughs>
บายไปบายไป
อันไหนบ่เนาะ
เอาเดี๋ยว
พุ่นน่ะไปทางพุ่นน่ะ
ไม่สอนมองไหนมองชอบไม่มอง
กันนี่ละ
มอง
เออ
แม่นบ่
แม่น
มันหา
นั่นล่ะเธอไหนเบิ่งเออโตบ่ไง
กูชอบกูชอบชอบ
เอาละตักโลด หุ่นไปมอๆหุ่น ปลาหากล้วยน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าโถมาเล่นน้ำคักเถอะล่ะ ม่วนม่วนพี่น้องมื้อนี้คนหลาย คือตอนนั้นมันนี่ล่ะ ตอนไป บาทได้บาทบ่ไปซั่นล่ะ
ผมเลยมันได้เนาะ
นี่ล่ะนี่ โอ้ ไปพายตาหลังเจ้า ไปสอนนี่ตัวละข่อยได้อยู่เด้ล่ะมื้อเช้านี่ ก็ถือบ่ถือพี่น้องเอ้ยทางนี้ เออได้แล้วตัวน้อย
โอ้คนบ้าน บ้านข้างฟังซ้ำคุณแม่ทำไมคุณแม่ โอ้
ได้อีกแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ยปลาหากล้วยกับจังซี่ล่ะก็บ่ตัวใหญ่ดอก พอดี ก็สิ รู้ปลาพี่น้องเบิ่ง ถูกบ่ ฝนสิมาล่ะพี่น้องเอ้ยปุ่น ฟ้ามืดตึบล่ะ สิ
เอาสีน้ำตาลภาษาอังกฤษ สีขาว
ได้มันก็เต้นตัว คือว่าละ
ลูกได้ปะยัง ลู
คือครับ
สีฟ้า หรือว่าน้ำเงิน
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาล่ะ เบิ่งปลา โอ้ย เจียกของฮอดขาวะ ให้เบิ่ง สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อนี่เด้อ สรุปปลาให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่ ก็ได้พออยู่พอกินอยู่ดอก คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ฝากช่องยายสมร โสตายไว้นี่เด้อจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งมันได้อีกแล้วจ้า ไปเด้อจ้า หวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่อย่าไปไหว